ก่อน สวัสดีค่ะปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะไปหานมคุงกันค่ะ แล้วเราก็พาเจ้าตัวน้อยตัวนี้นะคะมาหานมคุงด้วยค่ะดูซิว่าน้องนมคุงจะกลัวหรือเปล่าว่ากลัวน้องน้อยหรือเปล่านะไหนน้องน้อยดูซิ
Okay.
ค่ะหนูจะไปหาพี่นมคุงค่ะใช่ไหมคะจะไปหาพี่นมคุงกันนะคะวันนี้เราก็จะเอาทรายใหม่ไปให้นมคุงลองใช้ด้วยทุกคนใช้ดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวถ้ายังไงนะเราจะไปดูหน้านมคุงว่าโตขึ้นบึกบึนแค่ไหนนะคะถ้าใครอยากดูแล้วว่านมคุงจะเป็นยังไงบ้างขอคนละหนึ่งไลค์ตามไปดูกันเลยค่ะ คนนี้ใครเนี่ยฮะทำไมมีทรงมีซุดอยู่กับเขาเนี่ยฮะมีซุดใส่กับเขาได้วยเหรอมาแม่ น้องนมคุงเดี๋ยวเราจะให้นมคุงเจอกับน้องน้อยนะมา นมคุงวิ่งหนีเอ้ยนมคุงไม่กลัวนมคุงไม่กลัวไม่กลัวกลัวหมาใช่ไหมกลัวหมาใช่ไหมน้องน้อยเขาไม่กัดลูกน้องน้อยเขาไม่ว่าอะไร น้องน้อยบอกว่าอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันคะแม่ มา โอ้ น้องคุงคุณตัวแน่นขึ้นเยอะเลยละลูกนะน้องคุงตัวแน่นขึ้นเยอะเลยดูหางฟูเลยทุกคน ไม่ชอบเขาก็คงคิดว่าหมาก็ต้องกัดทุกตัวถูกป่ะทุกคน เอ้ยน้องคุงครับดูใส่ปลอกคอด้วยนะน่ารักจริงๆเลยน้องคุงไปหาแม่ก่อนน้องคุงครับน้องคุงครับผมมาหาแม่ดีกว่าไป อันนี้คือตัวเกรียนประจำบ้านเลยนะทุกคนตัวเกรียนประจำบ้านเลยต้องเอามาไว้กับพี่เนยนะเนี่ย เป็นแมวตาสองสีเนาะน่ารักเชียวล่ะของขวัญวันเกิดป้าพาอันนี้ป้าเล็กให้มา กลัวน้องน้อยอยู่นะคะ กลัวกลัวกลัว
น้องน้อย
กลัวใช่น้องน้อยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย พี่เขากลัว เอ้ยน่ารักอ่ะน้องกุ้งน่ารักจังตัวแน่นขึ้นเยอะเลยเนาะ แน่นมากๆเลย นี่เอาทรายมาให้น้องน้อย รับเล็บเขาพังหมดแล้วโซฟาเขาน่ะ เนาะ ก็เป็นจังสันโอ้ยกระดิกหางกระดิกหางอย่ามาสั่งนะแม่ แม่มาสั่งนะหนูจะเล่นหนูจะทำลาย <laughs> น้องคุงน่ารักนะดูสิลูก น่ารักน่ารักน่ารัก ทำไมน้องคุงจะแปลกใจทำไมฮะเพราะพี่เขาเป็นอะไรอ่ะเอามาทำไมเนี่ยแม่ฮะมันไม่เหมือนหมาเลยอ่ะมันมีขนเฉยๆใช่ไหม ขนนมคุงเขาจะมี texture ที่แตกต่างจากแมวตัวอื่นนะเขาจะนุ่มนิ่มมากขนเขาอะ นุ่ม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 นมคุงครับผมทำไมหล่อจังเลยลูกหล่อไม่เสื่อมคลายเลยนะเนี่ย
มองนมคุง
เอ้ยหมีแพนด้าหมีแพนด้าน่ารักจังเลยอะ มีหมีแพนด้าข้างหลังมีสามตัวมีสามคนหมีแพนด้า นี่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเยี่ยมนมคุงสมใจอยาก Papapha แล้วจุ๊บแหละ นมคุงเขานิ่งแบบนี้ทุกคนแต่อย่าให้มีแมวตัวไหนอยู่เลยนะตบวิ่ง แบบวิ่งตบอะจำได้ไหมเขาแบบวิ่งตบนมกล่องมากๆเลยแล้วดูดีสายตาแบบถ้าเป็นแมวมานะเขาวิ่งตบแล้วเนี่ยอันนี้เป็นหมาเลยขึ้นมาอยู่ข้างบน <laughs> มาดูลาดราวมาดูลาดราวโอเคถ้าใครคิดถึงนมคุงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะคะให้คลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆกัน น้องคุงครับ อ่ะให้นมคุงดมก่อนดมพี่ก่อนเอาดมพี่ก่อน ว้าย โอ้โหยังเร็วเลยตบยังเร็วเลยทุกคน โหเห็นภาพไหมคะเห็นภาพไหมคะ ตบยังเร็วเลยอะ คุงคุงครับ